ต้นมณีล้อมเพชรเป็นพันไม้อโกลนีมา เป็นไม้มงคลสัญลักษณ์ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรือง ช่วยฟอกอากาศ มีความสามารถในการดูดซับสารคาร์บอนไดออกไซด์ เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย ปลูกไประยะหนึ่งเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว เริ่มไม่เป็นรูปทรงนะคะ นี่คือปุ๋ยลายช้าที่เคยให้ไป เมื่อบีบแล้วออกมีน้ำขาวขุ่น ปุ๋ยหมดประสิทธิภาพแล้วค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งลำต้นนะคะ สามารถเอามาปลูกต่อได้ ต้นเหล่านี้นะคะ ปลูกต่อขยายพันธุ์เป็นต้นใหม่ได้ค่ะ มณีล้อมเพชรเป็นไม้ล้มลุกที่ขยายพันธุ์ได้ไม่รู้จบ เมื่อเราเห็นต้นเขาโทรมมากแล้ว เอาออกจากกระถางนำมาขยายพันธุ์ต่อได้เลยค่ะ อย่าปล่อยให้จนตายคากระถาง หรือตายคามือเรานะคะ เพราะย่าเคยปล่อยต้นไม้ตายคามือมาหลายรอบแล้ว คราวนี้จะไม่รอช้าแบบนั้นแล้วค่ะ จะไม่ยอมให้ตายคามือนะคะ อย่างน้อยก็ควรจะมีต้นพันธุ์ของเขาหลงเหลืออยู่นะคะ ซึ่งเป็นวิธีการทำที่ไม่ยากค่ะ วันนี้จึงนำวิธีการนั้นๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะมาปลูกมณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชร ตอนนี้ต้นยืดยาว ต้นไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะนำไปปลูกใหม่เพื่อให้ได้ต้นที่สวยยิ่งขึ้นนะคะ ไปชมกันค่ะ วันนี้ย่าจะปลูกมณีล้อมเพชร4แบบนะคะ คือแบบที่1คงสภาพเดิมไว้ เลือกลำต้นที่ยังแข็งแรงอยู่ ปลูกเป็นฟอร์มกอ โดยปลูกในกระถางที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ นี่เป็นกระถาง 15 นิ้วนะคะ กระถางเดิม 8 นิ้ว ปลูกลงในกระถาง 15 นิ้ว ให้เขาเจริญเติบโตยิ่งขึ้นนะคะ เพราะรากเขาเยอะแล้ว จะปลูกแบบนี้2กระถางคู่กันค่ะ เอาลำต้นที่เราแยกออกมาจากกระถางเดิมแล้วนะคะ มาตัดใบเหี่ยว ใบเน่าออกบ้าง ใบเหี่ยวถ้าก้านใบยังสดอยู่อย่าดึงนะคะ หากเราดึงจะทำให้มีบาดแผลที่ลำต้น รอเขาเหี่ยวจริงๆจึงดึงได้ค่ะ หากเขายังไม่เหี่ยวมากนักก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ นำต้นที่เราเตรียมไว้ วางลงไปกระถางละ 4-5 ต้น มือข้างหนึ่งก็ประคับประคองลำต้นไว้นะคะ มืออีกข้างหนึ่งก็เอาวัสดุปลูกใส่ลงไปค่ะ วัสดุปลูกคือผสมแบบปลูกพืชที่ชอบดินร่วนนะคะ ผสมลักษณะไหนก็ได้ค่ะ แต่ให้มีความร่วน คือให้การระบายน้ำได้ดี น้ำไม่ขังในกระถาง ตามด้วยปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้า 3 เดือน 1 ครั้งค่ะ ใส่ให้ครั้งหนึ่งใช้ได้นานๆ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาใส่ปุ๋ยต้นไม้ ปิดทับด้วยกาบมะพร้าวสับ 2 กอใหญ่ๆ ในกระถาง 15 นิ้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้มีต้นมณีล้อมเพชร เก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ต้นไม่โทรมค่ะ เพราะเราเลือกต้นที่แข็งแรงมาใส่กระถางเก็บไว้ค่ะ หลังจากนั้นรดน้ำต้นไม้ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ และนำไปวางไว้ที่ร่มรำไร การยื้อชีวิตต้นไม้แบบที่1 ได้2กระถางใหญ่ๆค่ะ แบบที่2เทน้ำยาเร่งรากลงในน้ำที่เตรียมไว้ นำต้นพันธุ์ที่เหลืออยู่มาตัดเป็น3ส่วน เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปคือตัดส่วนยอด ส่วนยอดก็ดึงใบล่างๆออกบ้าง แช่ลงในน้ำยาเร่งราก ส่วนต้นอื่นๆ ก็ตัดแต่ส่วนยอดออกมานะคะ โดยให้ติดลำต้นมาด้วย ลำต้นที่แก่พอประมาณนะคะ อย่าติดแต่ยอดอ่อนอย่างเดียว เพราะส่วนยอดเหล่านี้เรานำไปปลูกใหม่ ให้เขาเกิดรากใหม่ ลำต้นที่แก่ๆที่ติดมาจากส่วนยอดก็จะทำให้เกิดรากได้ง่ายขึ้นนะคะ หากเป็นลำต้นที่อ่อนๆหรือมีแต่ส่วนยอดอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้เปื่อยเน่าได้ ไม่สามารถเกิดรากใหม่ หลังจากนั้นเตรียมวัสดุปลูกส่วนยอดนี้นะคะ โดยการเติมแกลบดำลงในวัสดุปลูกแบบที่1ค่ะ วัสดุปลูกในแบบที่1เหลืออยู่นิดนึง จึงเติมแกลบดำลงไป แต่แกลบดำเจ้านี้ไม่ค่อยสวยค่ะ แกลบดำนี้ซื้อมานะคะ ไม่ค่อยสวยก็คือเป็นฝุ่นผงเกินไปค่ะ เมื่อคลุกเคล้าวัสดุปลูกเข้ากันดีแล้ว นำส่วนยอดออกจากน้ำยาเร่งรากนะคะ เพื่อเตรียมปลูกส่วนยอดค่ะ แต่วางพักไว้ก่อน เวลานี้เราก็มาเตรียมลำต้น มาตัดส่วนที่3ของต้นมณีล้อมเพชรนะคะ จะมีอีก2ส่วนนะคะ คือส่วนที่เป็นรากและส่วนที่เป็นลำต้น เวลานี้ก็ตัดส่วนที่เป็นลำต้นออกก่อนค่ะ เพื่อนำไปขยายพันธุ์นะคะ หากเราต้องการต้นพันธุ์เยอะๆ เราก็ตัดให้ถี่ๆขึ้น แต่วันนี้ย่าตัดห่างๆกันนะคะ เพราะต้นพันธุ์มีเยอะแล้ว จะทิ้งไปก็เสียดาย ก็นำมาปลูกไว้บ้างค่ะ นำท่อนกลางของลำต้นแม่ แช่ลงในน้ำยาเร่งราก
ในขณะที่แช่ท่อนกลางลงในน้ำยาเร่งราก เราก็ไปทำส่วนอื่นต่อ
เราก็มาเตรียมปลูกส่วนที่2ก็คือส่วนยอดนะคะ ย่าก็จะเติมแกลบเก่าเข้าไปนิดนึง เพราะว่า ขี้เถ้าแกลบหรือแกลบดำที่ซื้อมาเป็นฝุ่นผงเกินไป กลัวว่ารดน้ำหลายๆครั้ง เดี๋ยวจะละลายหมดไปจากกระถางนะคะ ก็ใช้แกลบเก่าลงไปช่วยค่ะ ให้มีส่วนผสมของแกลบอยู่ ไม่ใช่ละลายไปกับน้ำหมดนะคะ ใช้เวลาในการงอกรากประมาณ 45 วันถึง 2 เดือน จึงเติมแกลบเก่าหรือแกลบหมักลงไปนะคะ เพื่อเป็นส่วนผสมดินปลูก ใช้กระถางเบอร์เล็กขนาด 4 นิ้วค่ะ ไม่รองก้นกระถางนะคะ ใส่วัสดุปลูกลงไปเลย แล้วเอาต้นพันธุ์มาใส่กระถางละ2ต้นค่ะ ใช้นิ้วใหญ่ลงไปก่อนนะคะ เป็นช่อง แล้วใส่ต้นพันธุ์ลงไป ดันต้นพันธุ์ลงไปจนถึงก้นกระถางเลย แล้วเอาวัสดุปลูกกลบนะคะ แล้วใช้มือกดแรงๆค่ะ กดให้แน่นพอสมควร เพราะแกลบจะมีรูพรุนและมีความหลวมนะคะ เรากดได้แน่นๆ เวลารดน้ำ บางครั้งหากเรากดไม่แน่น พอรดน้ำต้นไม้ก็โยกเยกได้ ต้องกดได้แน่นๆ ทำแบบนี้ทุกๆกระถางค่ะ
จนหมดต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้ นี้เป็นการขยายพันธุ์โดยตัดยอดมาปักชำเพื่อให้เกิดรากใหม่ ก็จะได้ต้นใหม่ที่โตเป็นสาวทันทีค่ะ จะเป็นต้นที่สวยงามสมส่วน เมื่อเสร็จแล้วนำกระถางใบใหญ่ ใส่กาบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวลงไปรองก่อน นำกระถางเล็กๆ4นิ้ว วางบนนะคะ เพื่อให้ มีความชื้นที่ก้นกระถาง เป็นการล่อรากหรือเรียกราก นำกระถางเล็กๆมณีล้อมเพชรที่เราปลูกด้วยยอด เรียงลงในกระถางใบใหญ่ กระถางใบใหญ่นี้นอกจากเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้แล้วนะคะ ยังป้องกันต้นไม้ล้มเมื่อถูกลมพัด หรือถูกกระแทกแรงๆค่ะ หลังจากนั้นรดน้ำแล้วนำไปวางไว้ที่ร่มๆนะคะ ในกระถางนี้ต้องนำไปวางไว้ที่ร่มๆ เพราะต้นไม้ในกระถางนี้ยังไม่มีรากนะคะ รดน้ำวันเว้นวันหรือสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ก็ยังเหลือส่วนที่เป็นท่อนกลางของต้นแม่ และต้นตอที่มีรากติดอยู่นะคะ ท่อนกลางยังคงแช่น้ำยาเร่งรากต่อไปนะคะ มาจัดการส่วนนี้ก่อน ต้นตอตัดรากออก เพราะอโกนิมาก็จะมีรากใหม่เกิดขึ้นเป็นรากฝอยที่เกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ เราตัดรากแก่ๆรากสีน้ำตาล หรือรากไหนที่ยาวเกินจำเป็นก็ตัดออกนะคะ ต้นไหนที่ไม่ได้ติดกันก็แยกออกจากกันได้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่คนละกอกันอยู่แล้ว เพียงแต่รากเขาสานกันไปมาย่าย่าใช้กระถางปากกว้าง 6 นิ้ว ปลูกต้นตอนะคะ ต้นตอนี้จะมีรากอยู่แล้ว ใช้วัสดุปลูกทั่วไปค่ะ ที่มีความร่วนซุยและมีอินทรีย์วัตถุสูง นำต้นตอที่เราเตรียมไว้ วางเรียงลงไปค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าปลายหรือแผลที่เกิดจากการตัดนะคะ ไม่ทาปูนแดงก็ไม่เป็นไรค่ะ ทาหรือไม่ทามีผลเท่ากันนะคะ เพื่อนๆลองทำดูค่ะ ลองทำแบบทั้งทาและแบบทั้งไม่ทา ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากัน นำวัสดุปลูกใส่ลงไปเลย แม้ว่าจะปิดแผลบ้าง เดี๋ยวเวลารดน้ำเขาก็จะหลุดออกค่ะ โรยทับด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ เพื่อป้องกันความชื้นระเหยออก ได้ต้นตอที่พร้อมจะแตกหน่อใหม่ 3 กระถางนะคะ เมื่อเขาแตกหน่อใหม่หากได้หน่อแน่นเกินไป เราค่อยแยกกระถางได้ค่ะ นำไปวางไว้ที่ร่มรำไรได้เลย เพราะส่วนนี้มีรากแล้วค่ะ เหลือการขยายพันธุ์อีกส่วนหนึ่งนะคะ คือส่วนของลำต้น ใช้ขุยมะพร้าว ใส่ลงในกระถาง ย่าย่าใช้กระถางเบอร์ 6 ค่ะ นำส่วนลำต้นปักลงในขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนี้จะแช่น้ำไว้ชุ่มก่อนนะคะ ปักเรียงไปในขุยมะพร้าว จะเรียงกี่ต้นก็ได้แล้วแต่เรานะคะ เมื่อปลูกต้นพันธุ์ลงในขุยมะพร้าวเสร็จแล้วใช้มือกดเบาๆ ให้ต้นพันธุ์ แน่น ให้ขุยมะพร้าวกับต้นพันธุ์ติดแน่นกันนะคะ จับตะแคงแล้วไม่หลุดแบบนี้นะคะ หากหลวมๆจะไม่เกิดรากค่ะ สองกระถางนี้ก็นำไปไว้ที่ร่มๆเหมือนกันนะคะ เมื่อ2 เดือนผ่านไป ต้นพันธุ์ที่เราปลูกนี่ค่ะ ส่วนลำต้นหรือส่วนที่มีรากก็จะแตกหน่อใหม่ นี่เป็นตัวอย่างของต้นมีแล้วรวยนะคะ ก็จะแตกหน่อใหม่มา เราก็ได้ต้นไม้ ต้นเดิมในร่างใหม่
<laughs> ในร่างใหม่นะคะ ต้นเดิมไม่หายไปไหนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมา นี่คือส่วนที่เป็นท่อนกลางนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของต้นแสงเงินแสงทองค่ะ ท่อนกลางที่ไม่มีทั้งราก ไม่มีทั้งยอด ก็จะได้หน่อใหม่เกิดขึ้นเหมือนกัน และก็มีรากเกิดขึ้นด้วยนะคะ นี่คือส่วนยอดที่ไม่มีรากค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของต้นออร่าส้มค่ะ ก็จะแตกรากและเราสามารถนำไปเปลี่ยนกระถางเป็นใบใหญ่กว่าเดิมได้นะคะ ที่ขยายพันธุ์มาทั้ง3วิธี หากเพื่อนๆนำมาใส่ถุงแบบนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ 45 วันเขาก็แตกยอดใหม่ขึ้นมา โดยเราไม่ต้องรดน้ำนะคะ นี่เป็นวิธีการที่ทำให้ต้นไม้ที่รักยังคงอยู่กับเรานะคะ ส่วน2กระถางที่ปลูกลงในกระถางใหญ่กว่าเดิม โดยเลือกต้นที่สมบูรณ์ เขาก็เติบโตอยู่กับเพื่อนๆ ในสวนนี้ได้เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อย แต่ย่าย่าหวังว่ามือใหม่ที่คิดจะทิ้งต้นไม้ที่โทรมคงจะไม่ทิ้งนะคะนำต้นไม้เรามาปรับปรุง ต้นไม้สวยก็ยังคงอยู่ตลอดไปย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย